พ่อแม่ช่างบังคับระวังลูกจะเอาคืนแบบนี้นะคะ มีเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่อายุ ยี่สิบสอง ปี ชื่อว่าอีเลียต ลอเจอร์ เขาไปก่อเหตุยิงผู้บริสุทธิ์เนี่ยเสียชีวิต หก คนเมื่อ สิบ ปีก่อน ถ้ามีใครจำได้อะค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้เติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่หย่าร้างกันตอนที่เขาอายุประมาณ หกเจ็ด ขวบเท่านั้นเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีรายงานว่าเขาถูกเลี้ยงดูด้วยพ่อที่เข้มงวดแล้วก็คาดหวังกับเขาสูงมาก ทำให้โรเจอร์รู้สึกกดดันที่ไม่สามารถจะตอบสนองความต้องการของพ่อได้ แต่เคสของโรเจอร์ก็อาจจะซับซ้อนไปกว่านั้น เหตุจูงใจที่เขาทำแบบนั้นน่ะ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นที่รัก ภายในของเขามีแต่ความเครียดแค้น มีแต่ความเกลียดชังผู้หญิงทุกคนเลยที่ปฏิเสธเขาแล้วนอกจากนั้นก็มีงานวิจัยบอกนะคะว่าเด็กที่ถูกเลี้ยงดูด้วยการที่ถูกบังคับมากๆอ่ะภายในเขาอาจจะรู้สึกเครียดแค้นแล้วอาจจะรู้สึกอยากประชดแล้วก็ต่อต้านพ่อแม่ก็ได้ ลุงอาจเชื่อว่าพ่อแม่ที่บังคับลูกมากๆอะค่ะภายในมีความคาดหวังแล้วก็อยากให้ลูกได้ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าสิ่งนี้มีผลกับจิตใจในเชิงลบกับเขามากๆอ่ะเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีอาจจะต้องลดการบังคับแล้วอาจจะใช้การสื่อสารเชิงบวกกับลูกมากขึ้น เพื่อให้ลูกอ่ะได้แสดงออกถึงความคิดความรู้สึก แล้วก็ความต้องการของตัวเขาเอง เพื่อให้เขารู้จักตัวเอง รู้ความต้องการของตัวเอง แล้วเดินตามเส้นทางของตัวเอง มากกว่าเส้นทางที่พ่อแม่คาดหวังให้เขาเลือกเดิน